ทำไม Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย จึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสุดยอดรถสปอร์ตคลาสสิก คลิปนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกับชมรายละเอียดของตัวรถกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งกับ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย ที่แม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ และมีการใส่เทคโนโลยีอย่างการจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดเข้าไป แต่ความสวยงามระดับตำนานที่ทำให้นักขี่สายคลาสสิกหลงไหลยังคงอยู่ครับ จาก เอส อาร์ รุ่นแรกที่ผลิตเมื่อปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มาจนถึงวันนี้ ก็เป็นเวลากว่า สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่เชื่อไหมครับ ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาสเปคของเครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมครับ คือยังคงใช้เครื่องยนต์สูบเดี่ยว สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ปริมาตรกระบอกสูบจริง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังสูงสุด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ หรือ ยี่สิบสามจุดสอง แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ สามพัน รอบต่อนาที ท่อไอเสียเงาวับสามารถส่งเสียงกระหึ่มที่โดนใจนักบิดมาอย่างยาวนาน สามารถใช้ขับขี่เดินทางไกลได้มากขึ้น เพราะมีถังน้ำมันที่สามารถจุเชื้อเพลิงได้ถึง สิบสอง ลิตร มันเป็นรถเลโทรที่ไม่มีวันตาย และสิ่งที่ตอกย้ำสิ่งนี้ก็คือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ผู้ขับขี่จะต้องสตาร์ทเท้าเพียงอย่างเดียว ไม่มีระบบสตาร์ทไฟฟ้ามาให้อย่างที่รถรุ่นใหม่ๆมีนะครับ โดยผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องยกวาล์วก่อนสตาร์ท ซึ่งจะมี mark บอกอยู่บริเวณฝาสูบ สิ่งนี้ถือว่าเป็น signature ของ เอส อาร์ สี่ร้อย ที่แฟนๆต่างหลงไหล ระบบหล่อลื่นก็เป็นแบบไดซัม หรืออ่างน้ำมันเครื่องแบบแห้ง ที่มีที่เติมน้ำมันอยู่ตรงบริเวณคอเฟรมด้านหน้า เป็นเทคโนโลยีแบบดั้งเดิมตั้งแต่สมัยก่อน ชุดเรือนไมล์ให้อารมณ์ความคลาสสิกในทุกครั้งที่เหลียวมอง คือยังคงเป็นแบบอนาล็อกทรงกลมพื้นหลังสีขาว ติดตั้งอยู่บนตัวเรือนชุบโครเมียมวาววิบวับวิบวับ สามารถบอกข้อมูลที่จำเป็นในการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องยนต์ ระยะทาง ไฟแจ้งเตือน ไฟบอกสถานะการทำงานของฟังก์ชันต่างๆ มีสวิตช์ควบคุมอยู่ที่โคนแฮนด์ทั้งสองข้าง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้แบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คสปริงคู่ และ swing arm ระบบเบรกใช้ดิสเบรกหน้าขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร และดรัมเบรกในล้อหลัง วงล้อมาในแบบซี่ลวดสุดคลาสสิกขนาด สิบแปด นิ้ว เฟรมรถเป็นแบบ steel diamond cradle มิติตัวรถมีความกว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ยาว สองร้อยแปดจุดห้าศูนย์ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียง เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ทำให้ทุกคนสามารถขับขี่ได้อย่างสบายๆ ระยะห่างจากพื้นถึงเครื่อง สิบสาม เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างล้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนักตัวรถเมื่อรวมน้ำมันเครื่องและน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม แม้ว่า เอส อาร์ จะใช้เทคโนโลยีแบบต้นตำรับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่ยอดขายของรถรุ่นนี้กลับดีสวนทางรถบิ๊กไบค์ระดับ หนึ่งพัน ซีซี ที่มีเทคโนโลยีล้ำๆซะอย่างนั้น เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นไปได้ไหมครับว่ากระแสของรถสไตล์นี้กำลังก่อตัวและขยายเป็นวงกว้างขึ้นในไม่ช้า เพราะนอกจากรถสไตล์นี้จะมีเสน่ห์ที่อยู่เหนือกาลเวลาแล้ว มันยังเป็นรถที่สามารถตกแต่งได้หลากหลายสไตล์อีกด้วยสำหรับสีของ เอส อาร์ สี่ร้อย ในครั้งนี้จะมา สอง เฉดสีด้วยกันครับ คือสีขาว Silky White และสีเทาด้าน Matte Grey Metallic สนนราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และนี่ก็คือตารางผ่อน ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าตารางผ่อนนี้ ผมเอามาให้ดูเพื่อที่จะได้พอกะประมาณกันได้นะครับ ว่าต้องดาวน์และผ่อนประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากได้ตารางผ่อนที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย ไปขอกับทางผู้จำหน่ายเลยจะดีกว่าครับ เพราะว่าตารางผ่อนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปตามโปรโมชั่นของแต่ละช่วง ว่าแต่ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับรถสไตล์นี้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบความคลาสสิกนะครับ แต่ว่าอยากได้รถที่สามารถขับขี่ใช้งานได้ง่ายๆนะฮะ ก็สามารถไปดูคลิป Yamaha Grand Filano Hybrid ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกมากมายไงล่ะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าตอนเด็กอยากถูกรัก โตมาสักพัก อยากถูกหวย คือแบบถ้าเกิดถูกหวยสักงวดอะจะได้ไปออก เอส อาร์ สี่ร้อย กับเขาไง โอเคครับผม ยังไงก็ตามอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ